ตั้งหัวใจพระแม่ธรณีก่อนใช่ไหม
โอ้ยไม่ต้องไม่ธรณีมีเยอะแล้ว
อืม อืม ไป
ตอนนี้ถ้าไม่เชื่อถือเจ้าแม่ธรณีเชื่อเจ้าแม่กบนี่แหละจ่ายตังค์ให้กูจบ
เฮ้ย อากาศเย็นว่ะเนาะ
มันเพิ่งมาเย็นในตรงที่เราจะมาสักแก้วจะจะเข้าสุ
เฮ้ย อากาศเย็นว่ะ
เชิญครับองค์หญิงองค์หญิงเหยียนอยู่นู่นแล้ว
เฮ้ย อากาศเย็นดีว่ะ เฮ้ยเนาะ
เออเฮ้ยอะไรวะถุงใหญ่จัง
เฮ้ย อากาศเย็นเนาะ
ใช่ มันเพิ่งมาเย็นตรงที่ท่อปั๊มนั่นแหละ
เราดูดิไปดูไข่เป็นไงทำไมเขาถึงขายกันเยอะนัก เฮ้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
เหยียดเต็มเลย
เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกเขียด
เหยียดโม่จ้ะ
เออเจ็บตะโมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโดนแกงอย่างนี้เพราะผมก็โมอันนี้เกียดไม่ใช่กบ
เขาเลี้ยงหรือว่าเขาไปจับมาเนี่ย
เห็นหก
ก็จับจับจับกลางคืนเนี่ย
จับในเขาอะเหรอ
เหรอ
จับตุ้งนาจากบนเขาไม่มีดอกค่ะ
ดูไปปล่อย
ใช่ฉันกำลังจะพูดเลยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยกบเนี่ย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 ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยถุงเท่าไหร่เนี่ย
คนละร้อยจ้ะ
คนละคนละคนละสามสิบ
แล้วเขาไปทำอะไรกันอ่ะ
ต้มยำต้ม
เขาเรียกอะไรนะ
แล้วมีต้มไหมยังอ่ะ
ฮวกฮวก
ไม่อันนี้เขียดอีโม่พวก
หวกไม่มีจ้ะมีแต่มันนะ
ไม่ใช่อันเนี้ยคือมันเป็นพี่ฮวก
ใช่ เป็นหวกแล้วมันก็ใหญ่
มันเป็นพี่ฮวก เพราะว่าไอ้ฮวกมันเป็นลูกออสแต่อันเนี้ยมันเป็นเขียดแล้วเขาเรียก
อ่าเลี้ยงมันจะโตไหม
ฮะ
หรือมันได้แค่นี้
ไม่โตดอกแค่นี้แหละ
มันได้แค่นี้แหละ
อ๋อ
ไม่โตไม่โตมันเป็นเขียดแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นกบเนี่ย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 
เขียดอีโม่
อีตอนว่ะ
เนี่ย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 น่าจะเป็นกบเนี่ยดูท้องมันดิเนี่ยเนี่ยเราก็กลัวเขาจับเรามาแกงที่หายเลยแล้วเราก็โม้มันเขียด
อีตอน แล้วแต่แต่แถวเนี้ยมีที่เขาทำจะกินได้พร้อมพร้อมกินไหมเนี่ย
แต่เขาจะทำก็ไม่รู้นะ
นี่ฝนมันตกเหรอ
ไม่ ถ้าฝนตกไม่มีเขียด
ไม่มี
เอ้าแล้วบ้านผมทำไมฝนตกมีเขียดล่ะ
ไม่มีจ้ะ
ออกเต็มเลยอกอักอกอัก
แล้วแล้วที่แล้วที่นี่ทำไมมันมันถึงออกตอนฝนไม่ตกอ่ะ
ตะกบ มีตะกบก็อื่น
อันนี้เขียด
มันน่าจะมีเมนูที่ทำเสร็จแล้วอ่ะ
ก็เขียดนั่นแหละ
แต่บ้านเรา
จะได้ชิม
ถ้ามันฝนตกกบกับ
ไม่มีจ้ะ
ซึ่งว่าทำไมไม่ทำ
มันจะออก
เขียดก็ออก
ไม่ทำจ้ะ
เฮ้ยบ้านเราเขียดมันออกตอนฝนตกนะ
ใช่ไม่ไม่ทำไมเขาไม่ทำเมนูเราจะชิมเลย
ที่เราไปจับตกเบ็ดอะ เออวะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
มะเขืออะไรเป็นงี้วะ
นู่นไงเขาทอด
แล้ว
เอาไม่ใช่ดีวะ
แล้ว
ฝ่าจะกลับไปชลบุรีพอดีกัน
ไหนนั่นเขาทอดแล้ว
นู่นนู่นนู่นตรงเขาทอดแล้ว
นู่นเขาทอดแล้วน่ะนู่นนู่นเขาทอดแล้วค่ะ
ไอเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมซื้อที่ทอดแล้วไปปล่อยก็ได้
ใช่
ยังไม่ปล่อย
และและอันนี้ มันเป็นข้าวอะไรเนี่ย ข้าวที่ทำขึ้นมาไหมไข่เนี่ย
ไข่ทรงเครื่อง
มันมันไม่ใช่ไข่ที่เขาลงเครื่องเขาบีบเข้าไปใช่ไหม
อันนี้ไข่ทรงเครื่อง
ตัวนี้ตัวนี้ไข่ทรงเครื่องที่เขาบีบเข้าไป
เออ แต่อันนี้มันไข่ข้าว
แต่อันนี้ไข่ข้าวอันนี้ไข่ข้าว
เออเนี่ยข้าวจริง
ไข่หน้า เอ้ยไข่ข้าว ไข่ข้าว
อันเนี้ยทรงเครื่อง
เราลองกินไข่ข้าว
เออเพราะ
ลูกเท่าไหร่
สามใบยี่สิบจ้ะ
เอาสามใบ แล้วอันนี้เอาอะ
สามใบยี่ห้า
ไม่เอาเนาะอันนี้ไม่กินแล้ว
มันมีเยอะแล้วไอ้อย่างเงี้ยถ้าเอา
เออ อันนี้ไม่เคยกิน
เพราะว่า เพราะมันทรงเครื่อง
แต่เคย
ไหนดูไหนดูมันใช้หัวเทียนกี่หัวเนี่ย
อืม
แม่ค้าบอกกูกระทืบมาหลายคนแล้วเนี่ย
มันแลจะเป็นขึ้นหน้าขึ้นตาแถวนี้ไงเพราะมีทุกร้านเลยอ่ะ
อืม นี่แต่แกถามว่ามีนี่ยายกบ
เท่าไหร่
ถ้าถามว่ามีถ้าถามว่ามีมะยมชิดไม่ต้องกระตืบแม่
ยี่สิบบาท
อืม
เพราะตรงนู้นมีเยอะแยะไม่ยอมซื้อ
ไม่ซื้อ
อืม
เออ ตรงนี้ไม่เห็นมีขายปะ
เออแต่นะ
นี่ร้านมัน
นี่มันคือ
แกะกินก่อนดูที่มันอร่อยไหมถ้าอร่อยเนี่ย
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะแกะแกะเลยอ่ะ
ถ้าอร่อยนะมาซื้อ
โอ๊ยไอ้อย่างนี้ว่าที่มันมีลูกอ่ะ
ใช่
ไม่มีลูก อันนี้มันเป็นไข่ข้าว
อันนี้มันไข่ข้าวไข่
ไข่ล้างรัง
อีกอย่างหนึ่งมันคือไข่ตัว
โอ้ยลูกชิ้นลูกเบลเลอร์เลย
อ๋อ เออ
ชิ้นไม้ละสิบบาท
กุ้งมันตัวกุ้งมันตัวงอเหมือนตัวตรง
เฮ้ยเหยียบหมานะเว้ย
อะไรวะเนี่ย
นี่ไงเขาซ้อมทอดแล้วน่ะ
ฮะ
อะไร
เห็ด
อะไร
เดี๋ยว
เผ็ด
ในถุงอ่ะ
เผ็ด
เฮ้ยเขาอันนี้ถั่วอะไรเนี่ยเป็นเนี่ย
ถั่ว
ทำไมมันสีเนี่ย
ยังไม่ทันซื้อก็เลยกินแล้ว
ทำไมมันสีเนี่ย
แล้วนี่
ทำไมถั่วมันสีเนี่ย
แล้วนี่มันทำไมเป็นสีเขียวๆเนี่ย
อ๋อ ช่วยมันนิดหน่อยค่ะไม่งั้นมันจะแดงไปเลย
อ๋อ
มันเละที่เปลือกนะจ๊ะ
อ๋อชุบชุบ
จ้า
อ๋อผมก็สงสัยอันนี้มันแปดแถวเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นสีขาว จะไม่เป็ดแถวหรอกค่ะมันหลายแถวอยู่
ไม่อันเนี้ยมันสีเนี่ย
อันนี้มันมาจากข้างบนจะมันเป็นกระดิน
อ๋อทำ
ดินอะไรดินลูกรังอ่ะ
ที่ถั่วลิสงบ้านเราอะ
จ้ะ
กี่บาท
อันนั้น
ยี่สิบบาท สามมัดสามถุงนี่ก็ห้าสิบบาท
แล้วทำไม
เดี๋ยวก็ทอนขึ้น
คิดผิดแล้วนี่นะเนี่ย
ฮะ
คิดตังค์สิ
สามถุงไม่หกสิบ
ก็แม่ค้าก็โปรโมชั่นค่ะโปรโมชั่น
อ๋ออ๋อไอ้ที่มันแดงๆอย่างนี้คือเลือดลูกค้าใช่ไหมเนี่ยที่พูดแบบเนี้ยอ๋อ
โอเคไหม ไม่ใช่
ทำตรงนี้สิ
อุ้ย
อ่ะ
มันอันนี้มันอยู่กับดินลูกรังค่ะ
สามถุงอ่ะสามถุงห้าสิบอ่ะ
เอาเอาใส่นี่ก็ได้
ใส่ถุงไปห้าสิ
อ้าวสามถุงยี่สิบเองเหรอ
สามถุงยี่สิบ
สามถุงห้า
เอาแล้วอ๋อ
อ๋อ
สิบ
เอาชิมดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถุง เอาถุงใส่ไปค่ะจ้ะ
เดี๋ยวถ้าโอเคเดี๋ยวกลับมาเอาอีกสองถุงว่าจ่ายอีกสามสิบ
เออไอ้หลวย เออเอา
ค่ะ
จะจะจำผมไว้ด้วยนะถ้าเดินมาแล้วซื้อเนี่ยต้องลดให้นะเดี๋ยวละสี่สิบเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไง
ลองดูสิ
นนนนนอร่อยอยู่
เฮ้ยนี่นี่ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยหอย
หอยโขงค่ะหอยโขง
โห
ยากเล่าไอ้โกงอ่ะ
ไม่เคยเห็นนานแล้วนะเนี่ย
หอยโขงไปก้อยได้เลยค่ะ
ทำอะไรกินอ่ะ
เอาไปก้อยก็ได้ไป
ไม่ไม่ตอนเอาตอนเนี้ยผมจะกินตอนเนี้ย
กินตอนนี้เหรอ
ทำไมถึงไม่มีเมนูสุกกันบ้างเนี่ย
เมนูสุกมันไม่ไหวอะ
ทำไมถึงไม่ไหวอ่ะ
มันไม่ค่อยมีเวลาทำอ่ะพี่
มันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ค่อยขายดีหรอกงานมันเยอะ
งานอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรนะ
ก็นั่งนับตังค์อย่างเดียว
ประมาณนั้นมั้ง
เปลี่ยนใจแล้วสามสิบบาทใช่ไหม
อะไรคะ
สามสิบบาท
เออเฮ้ยอร่อยว่ะใช้ได้
เพิ่มสามสิบบาทจ้ะ
ฮะ
เอาได้
เออ
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มอีกสามสิบได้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 
ได้ค่ะได้
เฮ้ยเอาให้เขาอุ่นก่อนได้ไหมมันร้อนร้อนร้อน
นี่ต้องนี่หลวยต้องหอยใหญ่ๆวันนี้ฉันชอบเลยต้องซื้อเนี่ย
ไม่เดี๋ยวอยากกินเนี่ย อยากกินแต่ต้องมันทำแล้วอ่ะ
อ่า
อันนี้เชอรี่
ข้าวเหลือง
ไปทำก็แป๊บเดียวค่ะหอยมันไม่มีเลือด
ตกลงเชอรี่แล้วค่อยโคง
ไข่ถูก
ไปหนึ่งแป๊บเดียว
ใครจะนึ่งอ่ะผมจะมาจากเมืองชนนู่นเนี่ยจะไป
อ๋อ
บุรีรัมย์เปอร์
ไม่เป็นไรเรามีเราไปนึ่งเองก็ได้เนี่ยลืมเอาหม้อมาวะ
ถึงว่าเดี๋ยต้องให้เขาทำเลย
เอากี่โลล่ะจะนึ่ง
มันมีเมือก
เฮ้ยเราซื้อขากลับก็ได้
ให้
อันนี้เราซื้อขากลับ
เอาไหมคะเอากิโลจะนึ่งให้
อันนี้มันหอยโข่งเนาะเพราะมันดำนี่
อ่ะเขานึ่งให้ด้วยเหรอ่ะแต่ว่าไม่มีเจอเขานึ่งให้ด้วยเหรอวะ
ไอ้หลวยแกรู้ไหม
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
นี่ ที่ที่ที่เขาไปจัดคาราวานที่ว่ามีมีเล่นอ่ะมีการละเล่น
มันอยู่ตามเขาอ่ะเนาะ มันเลยตัวใหญ่
เดี๋ยวมี มีการละเล่นเหรอ
เอาอ่ะ
หอยเชอรี่อ่ะ
แล้วมันจิ้มอะไรอ่ะ
เท่าไหร่อะคะขาย
แต่แล้วเขาจิ้มอะไร
หอยเชอรี่เนี่ย แกรู้ไหม
เขานึ่งให้แล้วมีน้ำจิ้มเหรอ
เดี๋ยวแม่ค้าอยากกินไหมคะ
มีน้ำจิ้มไหมเนี่ย
พอนึ่งแล้วมีน้ำจิ้มกันเท่านั้นแหละ
ไม่มีค่ะ
ก็ถึงว่าดิ
อ๋องั้นมีทางเดียว มีทางเดียวเราซื้อขากลับเราไปนึ่งเอง อร่อยอยากกินอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะขากลับ
น้ำจิ้ม
โลอะไรนะ
ค่อยไปเอาก็ได้
หมูกระทะเราไง
ฮะ
โลอะไรนะ
น้ำจิ้มหมูกระทะเรา
โลละร้อยค่ะ
น้ำจิ้มหมูกระทะ ก็ต้องซีฟู้ดไปเหรอ
ใช่ มันต้องซีฟู้ด
ไม่มีมันมีน้ำจิ้มขายเหรอซีฟู้ดอ่ะ
ไม่มี
ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้
ไม่ใช่ก็เราก็ไป
เฮ้ยมะขามเทศอีกแล้ว
เออเลอยู่
การเทศบาท
สาธุ
หวานค่ะหวาน
มะขามเทศ
จากประการเทศ
เอาไหมอะอยาก
เทศว่ะ
ต้องสาธุไปแล้ว
ไก่
เทศไป
โลละร้อยเลยเหรอ อันนี้เขาเรียกหอย
โลละร้อย
หอย หอยภูเขาอ่ะ
หอยโข่งหอยปังไงหอยน้ำลึก
เฮ้ยเราไม่เคยเห็นตั้งนานแล้ว
อ๋อมันเป็นหอยแม่น้ำ
หอย
โลละร้อยมันคงจะไม่เยอะหรอกนิดเดียวเอง
หอยจ้า หอยจ้าหอย
ว่าอย่าอย่าอย่าอันนี้ อันนี้ใหญ่กว่าอย่าอายครับนู่นหอยใหญ่แต่อันนู้น
ไหวไหม มะขามเทศว่ะ
สวัสดีครับ
อนุมานนู่นน่ะ
อันนั้นห้าสิบจากถุงใหญ่ร้อยหนึ่ง
นี่อันนี้มันยี่สิบวะ
ค่ะสองร้อยค่ะ
เอาแล้วเอาเห็นค่าทิ้ง เนี่ยเห็นค่าทิ้งเนี่ยรวยดูดิ
เนื้อนี้ห้าสิบแปดบาทยกเลย
อะไร
เขาเห็นค่าทิ้งอยู่นึกว่ายี่สิบ
เอาไม่นี่มาขามเทศ
อันนั้นห้าสิบบาทจากถุงเล็ก
อันนี้ร้อยเองเหรอ
ไม่ อันนี้ห้าสิบอันนี้ห้าร้อย
อันอันนี้ค่ะร้อยหนึ่ง
ร้อยนึงอยู่นู่น
อ๋ออ่ะซื้อ
จ้ะผ่านเทศบาท
ลูกใหญ่จังอวบจัง
ตอนนั้นเขาไปทำอะไรอ่ะ
อันไหนครับ
ผักอ่ะ
นี่ผักหวานค่ะ
เอาอะไรอ่ะมะขามเทศหรือเปล่า
เอาไหน
เอ๊ะไอ้ข้าวเม่าเนี่ยเราวิ่งถนนสายไหนวะจากหนองบัวลำพูหรือเปล่าวะ
แล้วเขาทำอะไรกินอ่ะ
ก็เอาไปไอ้ขยำกับน้ำมะพร้าว
หัวงอกมะพร้าวไง
ก็ไม่มีใครทำเดี๋ยวดูสิเนี่ย
ต้องซื้อมะพร้าวไปด้วย
ไม่แทนที่จะทำกินเลย อันนี้เอาไปยังเนี่ย
เนี่ยน้ำตาลโตนดเนี่ย
ยัง เอาห้าสิบเหรอ
เอาไหนอ่ะ
เออเอาห้าสิบพอไหม
เอาร้อยไหมคนละครึ่ง
เอาไหนอ่ะ
เอาร้อยไง
เอาดิ
เออเอาแล้วแต่ปุ๊เลยเนี่ยเราซื้อมันต้องเหมือนแม่ค้า
ไหนอ่ะ
อวบอวบเลย
มันเออ
เกินอวบแล้วค่ะ
เหมือนแม่ค้า
เกินอวบแล้วค่ะ
นะคะแถมให้เขาขัดคน
เออฮะ ถ้าใครบอกว่าเหมือนแม่ค้าจะบอกกับฉันว่าฝักเล็กมันกระทืบตายนะเนี่ย
มะม่วงก็มีเนี่ยมะม่วงมันงอมหมดแล้วว่ะ
คุณค่ะ
ฮะ
อันนั้นถั่วอบค่ะ อันไหนคะ
มะม่วงงอมหมดแล้ว
มะม่วง นี่แหละค่ะกำลังข้าวเหนียวมะม่วงเลยค่ะ
บ้าเขาจะเอามะม่วงกวน
อ๋อคนละลาย
อืม
รู้ว่ามันทำไมเขียวๆแบบนี้ไอ้หลวย ก็มันกวนเขาไง
ไหน <laughs> โดนเลยเหรอ่ะ
แล้วก็ทืบไปซะ
นี่ไงเขียดนี่ไงเขียด
อ๋อ
อ๋อ
กินได้เหรอคะ
ไข่มดแดงเป้งสดก็มีนะคะพี่
ไหนเป็นสุกยังไงอ่ะ
หืม
นี่ค่ะเป้ง มีร้อยหนึ่งกับสองร้อยค่ะ
อ๋อ
มาใหม่ๆเลยค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกไข่มดแดงไม่ใช่มดแดงมันมดตะนอยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะมดตะนอยเป็น ตัวสีดำตัวใหญ่เหมือนกันแบบแม่ส้มอะ
ใช่
มดแดงมันต้องมดสีแดงๆนี่
อันนี้แม่ส้ม
อ๋อ
แม่ส้มแม่ส้ม
ก็ไข่มดแดงค่ะ
เบาเบาเบาขอโทษขอโทษขอโทษ
ไข่มดแดง
ฉันอยู่ข้างๆโดน
อันนี้เป็นแม่เป้งสดมันค่ะ เป็นแม่แม่อืม
อ๋อมันสดสด
ใช่ค่ะ เป็นสดค่ะ
ไอเรานึกว่าคั่วแล้ว
มัน
โอ้ย
ราคาสูงอะยังคั่วไม่ได้
อ๋อใช่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ มันเพิ่งออกมันยังออกไม่เยอะค่ะ
โอ้นี่ปูเนี่ยอร่อย
ปูนาค่ะเอาไหมคะ
ปูนาพันธุ์อะไรวะไอ้ไอ้กล้ามแดงเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
ปูนาขาเก
เออมันพันธุ์แดงพันธุ์กล้ามแดงเขาเรียกอะไรมาก่อนนี่เขาเรียกปูหินแต่ว่าเขาเรียกพันธุ์อะไรผมเคยเลี้ยง
ก็มันตากแดดอ่ะ
แดดเพิ่งออกค่ะ เดี๋ยวมันจะขยับเข้ามา
ไม่นี่เคยเลี้ยง แต่ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรพันธุ์เนี้ยมันไม่ใช่พันธุ์ของพระเทพ
อันนู้นอะไรเนี่ยในถุงเนี่ย
หอย
พันพระเทพอัน
หอยโข่งอะไร
อันกล้ามใหญ่บ่
ใช่พันธุ์พระเทพคือออกม่วงม่วงๆเออพันธุ์พระเทพ
ตัวสีม่วงม่วงๆพันพระเทพกล้ามใหญ่ ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยเขาเรียกปูนาแท้มันไม่ใช่พันธุ์ไหนคือของแท้แหละ
อืม
เอาว่าขาไปไหนหมดอ่ะ
โดนรถเหยียบ
มันมันลบมาเลยมันไปลบ
เขาพูดเขาพูดเอาค่ะ
อ๋อ มันอยู่ชายแดนนึกว่าไปลบมา
มันปล่อยขามันมันปล่อยขา
นึกว่าปูทหาร
ท้องสุก
นึกไปเหยียบกับระเบิด
นี่ไงพันธุ์ประเทศนี่ไงปูประเทศ
พันพระเทพตัวใหญ่ๆ
ใช่
ตายแล้วขาเขิมปล่อยหมดแล้วทำไงอ่ะ
เลย สีม่วง
เออ
น้ำหินเอาน้ำใส่หน่อย
อืม มันเป็นแบบนี้
ๆแม่ยังไม่เอาใส่
ถึงว่าดิ
นี่อะไรเนี่ย
ผักสาบผักอีนูน
ฮะ
ผักสาบผักอีนูนค่ะ อันนั้นเป็นมันเห็ดค่ะ มันเห็ดมันไข่
อ๋อ มันเหมือนมันมือมันมือเสือมัน
เหนียวมันอร่อยค่ะ
อ๋อแต่เหนียวเหนียวนิดนึง
นกพวกเนี้ยมั้งเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อร่อยเหมือนมันพร้าวค่ะ
อ๋อ
เออ มันมะพร้าว มันเจ้ามะพร้าว
อืม
อืม
เออแถวนี้มันมีอะไรแปลก
ปลาจอมกุ้งจอมจ้ะ
นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้
ๆอันนี้อะไรอ่ะ
ปลาจอมกุ้งจอม
เออ
ดีไหม
ก็มันเหมือนกับก็ที่เขาทำอะไร
กุ้งมีปลาค่ะถุงละยี่สิบบาทจ้ะ
กุ้งเปรี้ยวหรืออะไรอ่ะ
ปลาจอมกุ้งจอม อืม
แล้วเขาทำยังอ่ะ กินได้ยังอ่ะ
ยัง เรา
กำลังกิน
ต้องหั่นมีตะไคร้ไหมอ่ะ
อันนี้เราก็หั่นตะไคร้หั่นอะไรใส่ลงไป แต่ที่นี้เขาทำ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำพร้อมกินกันบ้างเฮ้ยเหนื่อยว่ะ
อ๋อเขามีนี่เลย
มีแต่ซื้อกลับบ้านงั้นมีแต่ของฝากก็ของกิน
อันนี้
แกงผักหวานไง
ไม่มีอ่ะ
บาทเอง
ต้องเอา
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
ไปทำกินอยู่บ้าน
ก็มันบังอยู่เนี่ย
แต่จะกินเดี๋ยวนี้
ไม่มี
หิว
ไม่มีเครื่องอ่ะ
เออ เนาะทำไมเขาถึงมีแต่ของฝาก
กินอันนั้น แต่ก็ไม่มีน้ำผึ้ง
โอ้ยที่ที่ของอย่างขายมันเยอะเกินไปให้เดินอยู่
อันนี้ลูกอะไรล่ะ
เฮ้ยเครียด
ไออีนูนแมงอีนูนก็มันเหมือนตัวอีนูนที่กินไอ้เนี่ย
โอ้ยเขียดบานเลยว่ะ
ไอแมงอีนูนของเรามันเป็นที่ว่ากินไอ้ลูกยอ แต่อันนี้มันเป็น
<laughs>
อันที่มันเป็นเหมือนเป็นเขา
ยังไม่กลับบ้านนี่ต้องวิ่งขากลับจึงซื้อได้
เราก็ชอบความมัน
อันนี้อะไรเนี่ยแท่งดำๆเนี่ย
กระบอง
ฮะ
ก่อไฟ
ใต้ก่อไฟ
นี่ไงหลวยเนี่ยที่เขา
อ๋อขี้ใต้เหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่หอยโข่งนะมันเป็นหอยโข่งดินที่เขาทำแบบนี้
คนคนขุดใช่
เออ
ที่เขาขุด
หอยนา ขุดเอา
มันไม่ใช่หอยโข่งเหมือนบ้านเราที่ว่ามันออกมาท้องนาเออมันอยู่ในน้ำแต่อันนี้มันเป็นเขาขุดเหมือนเหมือนหอยโข่งเขาที่เอ๊ะฉันก็
อืม ไม่เคยคุยน้ำเนาะ
ใช่
สงสัยอยู่ว่าทำไมเขาเรียกว่าบนเขาบนเขาวะเนี่ยจะ
อืม
เออหอยเขาหอยเขา
เพิ่งเห็นเนี่ย
เนี่ย เอาไปขายบ้านบ้านเนี่ย
อ๋อมันเป็นหอยโข่งอะไรอะ
ที่ขึ้นไป
ขี้ใต้ป่ะ
แต่
จ้ะ
ขี้ใต้ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
หื
นึกว่าเป็นต้นไม้
เออกลัวเขาเอาต้นไม้มาทำอะไรวะ
อ๋อขี้ใต้
ที่ใต้ความยิน
อย่างนี้
ก่อไฟยามฝน
แล้วอย่างนี้เราเราไปค้างค้างแรมจะได้แล้วเนี่ย
โอ้ยหลวย เขาล้างนะเนี่ยหอยโข่งเราก็นึกว่า
อ๋ออันนี้มันตัวเดียวกันใช่ไหมนี่
คนละอย่าง
อ้าวคนละอย่าง
อ้าว
อันนี้มันน้ำอันนี้มันดิน
นี่ดิน อันนี้หอยหอยบ้านอันนี้หอยหอย
อันที่หอยนาเขาขุดตามหัวคะนาเวลาฝนมาแล้วมันจะออก
หัวคะนา
ช่วงนี้มันกำลัง
นี่ใช่ไหม
ใช่
จำศีลจะใช่หอยจำ
อันนี้จำ
เออ หอยโข่งที่ผมตกแล้วก็มันออกมา แต่อันนี้มันเป็นหอยที่มันเป็นแม่น้ำ
อืม
เนี่ยร้อยหนึ่งมั้งเนี่ย มันก็มีน้อยอะ
ใช่
มัน
มันก็ไม่เยอะ
มันต้องกินพร้อมอะเดี๋ยวเราเรา
มัน
มันไม่มี
เรา
ไม่มี
น้ำจิ้ม
อืม
แล้วมีแต่นี่
น้ำจิ้มอันนี้มันจะเป็นที่เราตำ
ซีฟู้ด
ไปไอ้ร้อยไปไป
ซีฟู้ดลืมครกของเราอะแหละ
อืม มันต้องกินพร้อม
ใช่
มันอย่างเราเนี่ยเพราะมันยังไม่กลับบ้านไง
ใช่เราต้องซื้อตอนแวะอ้าวแล้วเขียดอ่ะมาขี้เขียดอ่ะ
ถ้ากลับบ้านต้องซื้อฝั่งโน้น
ชิมได้ค่ะ ชิมได้เขียดทอดกินได้เลยค่ะ
กินนะ เอาละ
สารครับ
มันน่าจะมีแบบตั้งกระทะไว้แบบใครสั่งอะไรปุ๊บ
ขี้เลยเนาะขี้เลยอะ
เงี้ย
ไม่ทัน
ไม่ทันอีกอะ
เออ ไม่ทัน
ไม่ทันใครจะตามใครเนี่ย
นี่อะไร
อะไร
ข้าวหลาม อะไร
อะไรอะ
ไม่รู้
ถามว่าเธอยังไม่รู้เรา
แต่หอยโข่งนี่ถ้าผัดผัดผัด
น่ากินอ่ะ
ผัดเผ็ดอะไรเงี้ยเนาะ
มันน่ากินอะตอนนี้
ลวกแล้วแกะออกมาแล้วก็ผัดเผ็ดอ่ะ
ครับผม
หอยใครดูหอยใคร
เรามันมัน
ไม่แม่ค้าให้ดูหอยแม่ค้าไง
<laughs>
ดูได้วะเขาบอกดูได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยตื่นทำงานเว้ย
มีเมียเป็นหมาเนี่ยเมียนมเป็นลาวเลยอยากเข้า
เฮ้ยรออะไรอ่ะ
เรายังไม่ค่อยได้กัน
มันเหนื่อยเนาะ
ไปไปกูจอดนู่นเหรอไอ้เตี๋ยวอ่ะเฮ้ยอากาศดีที่ผายเนาะ
นี่มันน่า มันเพิ่งมาหนาวตรงหลังนี่แหละ
อืม มันไม่มีอะไรที่พร้อมกินเลยอ่ะ
เฮ้ยหวานด้วยนะ.